สวัสดีค่ะ อ้อนะคะ วันนี้อ้อก็ทำโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะ อยู่กับคุณก้องอัครรัตน์นิติพล ซึ่งคุณก้องเองก็เป็นเจ้าของรายการ Mushroom ที วี นะคะ ซึ่ง Mushroom ที วี เนี้ยนะคะ ก็เป็นบริษัทที่ผลิตรายการทีวีมากมายเลยนะคะ แล้วนะคะ คุณก้องยังเป็นเจ้าของแล้วก็พิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ออกอากาศทางช่อง Workpoint นั่นเองนะคะ แล้วธุรกิจอินดีมนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ เคยไปออกรายการทีวีนะคะ ตีสิบ เพชรรามา แล้วก็ Today Show นะคะ สามารถไปชมย้อนหลังใน YouTube ได้เลยนะคะอ่าวันนี้อ้อก็มีข่าวดีมาบอกต่อทุกๆคนนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะธุรกิจอินดีมของเรานะคะ โปรเจกต์ปลดหนี้ก็เปิดรับนะคะ สมาชิกนะคะ เข้ามาร่วมทำตำแหน่ง Silver กับเรานั่นเองนะคะอ่านะคะ เป็นข่าวดีมากๆเลย ตำแหน่ง Silver นะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งที่นะคะ คุณจะได้เป็นหุ้นส่วนของเว็บพันล้าน สามารถรับปันผลนะคะ เข้าบัญชีง่ายๆไปตลอดชีวิตเลยนะคะ เว็บพันล้านนะคะ ก็คือเว็บที่เป็นศูนย์รวมแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์กว่า เจ็ดสิบ เว็บไซต์นะคะ รวมอยู่ในเว็บพันล้านนะคะ อย่างเช่น Lazada Shopee Central ออนไลน์ Big C ออนไลน์ Lotus ออนไลน์นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็น Agoda นะคะ จองที่พักจองตั๋วเครื่องบินกับการบินไทย โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือศูนย์รวมแหล่งช้อปปิ้งชื่อว่าเว็บพันล้านของเรา ซึ่งนะคะ อินดีมของเราทำขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะสำหรับคนที่นะคะ เข้ามาทำเงื่อนไขตำแหน่ง Silver กับเรานะคะ ทำง่ายๆมากมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ แค่คุณเข้ามาเป็นผู้บริโภคกับธุรกิจอินดีมของเรานะคะ วันนี้ คุณเริ่มบริโภคธุรกิจกับอินดีมนะคะ ด้วยสินค้าแพ็กเกจไซส์ L นะคะ เริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ อ่าแล้วเมื่อคุณเข้ามาบริโภคแล้วนะคะ คุณก็ทำการแนะนำประชาสัมพันธ์บอกต่อไปนะคะ ซ้ายหนึ่งคนนะคะ ขวาหนึ่งคนนะคะ แบบนี้นะคะ ด้วยแพ็กเกจไซส์ L เช่นเดียวกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณก็ช่วยนะคะ สองคนที่เราแนะนำมานี่แหละ ให้เขาประชาสัมพันธ์บอกต่อออกไปเช่นเดียวกัน อีกคนละสองนะคะ สอง L ซ้าย สอง L ขวา สอง L อ่า ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ คุณก็จะได้เป็น Silver นะคะ พร้อมรับเงินปันผลนะคะ จากเว็บพันล้านไปตลอดชีวิตเลย เอ๊ะ แต่ยังไม่หมดนะคะ สำหรับคนที่วันนี้นะคะ ไม่อยากไปประชาสัมพันธ์ ไม่อยากไปบอกต่อใครนะคะ แต่อยากมีเงินบำนาญ อยากมีรายได้ เราก็มีให้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ตอนนี้นะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่อยากจะมีเงินบำนาญไว้กินไว้ใช้ในภายภาคหน้าสำรองอีกหนึ่งกระเป๋าเป็นรายได้กระเป๋าที่สองนะคะ วันนี้เพียงแค่คุณเข้ามาบริโภคสินค้าแพ็ค Silver นะคะ บริษัทจะมีสินค้าแพ็ค Silver ไว้ให้คุณบริโภค เพียงแค่คุณบริโภคสินค้าแพ็ค Silver เท่านั้นนะคะ คุณก็จะได้เป็นตำแหน่ง Silver ทันทีค่ะ แล้วนะคะก็รอรับเงินปันผลเข้าบัญชีให้คุณทุกๆสองเดือนไปตลอดชีวิตเลย ง่ายไหมล่ะคะ นักลงทุนสายลงทุนที่อยากจะมีรายได้สำรอง ใครที่อยากจะมีเงินบำนาญนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดโอกาสดีมากๆนะคะ และนะคะบอกไว้เลยว่าบริษัทเปิดรับเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเท่านั้นนะคะ ก่อน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือนะคะอยากจะสอบถาม ทักคนที่แชร์ วิดีโอนี้ออกไป หรือสอบถามมาที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ลิงก์ข้างล่างโพสต์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณอยากจะมีเงินบำนาญไว้กินไว้ใช้นะคะ เป็นรายได้อีกช่องทางนะคะ รีบรีบมาทำ Silver กับพวกเรานะคะ รออยู่ค่ะ